โพนี่รักพี่ท็อปนะคะ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท EP ที่ 9 นะครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะปลอมตัวเป็นไก่นะครับผมไปจีบสาวกันในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับก็วันนี้นะฮะเราจะไปปักธงกันนั่นเองนี่เลยนะครับผมนะครับปักธงโคตรเท่บอกเลยนะครับและก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาลุ้นกันนะฮะว่าเราจะได้ใจสาวๆกันหรือเปล่านะจะปักใจสาวๆได้หรือเปล่านะเพราะตอนนี้เราไก่มากนะฮะของฟรีทั้งตัวเลยนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีอีก ท่าอีกหลายท่าเลยนะครับนี่นะฮะเช่นท่าของสกามิกลาโรดันนะครับผมนี่เลยนะฮะหรือว่าจะเป็นท่าของ AK มังกรนะครับผมนี่นะฮะหรือว่าเป็นท่าโบย่านะครับผมนี่ท่าโบย่านะครับผมครบนะฮะครบเลยนะครับผมนี่นะฮะบอกเลยว่าเฟี้ยวจ้านะก็สำหรับวันนี้นะฮะเราอย่าลืมลุ้นกันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในโซนฟรีสไตล์กันเลยดีกว่านะครับไปเลยนะฮะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้เราจะเป็นราชาหล่อเท่ให้ได้เลยนี่หล่อเท่ปะล่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนฟรีสไตล์กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มหาผู้สาวและก็แฟนชาวบ้านของเรากันเลยดีกว่านะครับทุกคนครับนี่นะตอนนี้ท็อปอยากยุ่งกับแฟนชาวบ้านมากๆเลยฮะโอ้โห หยุดห้ามใจตัวเองไม่ได้นะฮะให้ไม่ยุ่งกับแฟนชาวบ้านเนี่ยมันทำยากมากผมบอกเลยมันติดอยู่ในเส้นเลือดผมนะตอนนี้มันอยู่ในเส้นเลือดแดงผมแล้วนะครับ เส้นเลือดมันก็แดงปะ <laughs> มันเขียวนี่หว่าไม่ใช่เหรอนะครับ ไหนเอ่ยนะฮะอยากได้แฟนชาวบ้านแล้วนี่มันอะไรเนี่ยฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ย่อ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 เฮ้ยแฟนนายเปล่าแฟนนายเหรอ แฟนนายเหรอนี่ถามก่อนเลยว่านี่แฟนนายเหรอนี่ถามให้ นี่แล้วตีไก่ใส่ไปทีนึงก่อนตีไก่ใส่ไปก่อนตีไก่ไปก่อน ขอได้ไหมนี่ใช่ขอได้เปล่านี่ขอได้เปล่าขอได้เปล่าขอได้เปล่านี่ ขำขำขำนี่ขำขำขำนี่ เอ้ยขอพ่อมึงเลยใจเย็น เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวผมจะว่าเขานะคิดว่าเฟี้ยวเหรอนี่ คิดว่าตัวเอง เฟี้ยว เฟี้ยวเหรอนี่คิดว่าตัวเองเฟี้ยวเหรอนี่เอาดิ นี่อันแน่ <laughs> หล่อเท่ หล่อเท่นี่แหม แหม อันแน่อันแน่ <laughs> คิดว่าเฟี้ยวเหรอดิตีไก่ใส่กันแล้วทุกคนตีไก่ใส่กันแล้วเอ้ย เอ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ คิดว่าเฟี้ยวเหรอคิดว่าเฟี้ยวมาล่ะ คิดว่าเฟี้ยวเหรอคิดว่าตัวเองเฟี้ยวพะนะปักธงสวนกันอย่างนี้โอ้โห กล้าไหม โอ้โหหล่อเท่ปะล่ะบอกเลยว่าหล่อเท่แบบเจอผู้บ่าวปักธง <laughs> มีเขาท้า2-2อ่ะก็มาดีครับ ดีครับนี่เอาแน่ก็มาดีครับนี่ จ้านี่แอคนี่ไปอีก แอคนี่ไปอีก แอคนี่ไปอีก โหครบ ไม่มีเขามีท้าเรา2-2ด้วยป่ะก็มาดิครับนี่เอ้ยเอาดิเฮ้ยเขา add ผมมาว่ะเดี๋ยวผมต้องมาเล่น2-2เขาป่ะดิเฮ้ยเอาดิเอาป่ะจัดไปเขาท้าผมออกก็ทนจัดไปเลยจัดไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันในโซนฟรีสไตล์กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มหาผู้สาวกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนครับนี่เลยนะก็คลิปนี้นะ EP ที่9นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะพี่จะเลิกยุ่งกับเมียชาวบ้านให้นะครับผมแล้วก็คลิปหน้าพี่จะไม่ปักธงนะนะครับเราหยุดเล่นกับ ธงในฟรีสไตล์สักคลิปนะฮะ EP ที่10เดี๋ยวจัดให้นะครับผมเราจะเปลี่ยนเป็นการเติมเพชรให้สาวแทนนะบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนนะฮะนี่นะสาวติดปะล่ะนะเติมเพชรให้นะนะฮะนี่ผู้สาวย่อนี่ย่อผู้สาวนิดนึงย่อผู้สาวนิดนึงเฮ้ยผู้สาวเขาไม่สนใจเลยว่ะเฮ้ยผู้สาวนี่เราทักก่อน ผู้สาวนี่ผู้สาวทักนิดนึงเราต้องทักเขานิดนึงอ่ะ <laughs> เราต้องทักเขาป่ะนะครับโอ้โหถ้าเขาไม่ตอบนี่เราจะไปหาคนเสื้อขาวคนนี้นะฮะเอ้ย รับ add หน่อยนี่เราขอเขารับ add ก่อนเลยนะเพราะส่วนใหญ่ที่แบบแต่งตัวไก่ๆอย่างเงี้ยเขาจะขอให้รับ add ก่อนนี่เราขอ add เขาไปก่อนนี่ รู้เขาจะรับเราหรือเปล่านี่เอ้ยเขารับเราอ่ะเอ้ย มีแฟนยังครับนี่นะฮะโอ้โหบอกเลยว่า step การหม้อของเรานี่มันเลเวล99จริงๆนะตอนนี้พี่เปิดคอร์สสอนอยู่นะ999 บาทนะฮะนะครับสามารถมาสมัครกันได้นะสมัครปุ๊บบล็อกรับนะครับผมนี่อุ้ยรับเลยนะ ขอบคุณครับนี่โอ้โห แม่ นี่อ่ะให้หัวใจเขาไปทีหนึ่งนี่อันแน่อันแน่ <laughs> ชื่ออะไรครับนี่ บอกเลยว่าเรานี่ step การหม้อของเรามันเลเวล99จริงๆนะเราเปิดคอร์สเรียนอยู่นะครับผมบอกเลยว่าเด็ดดวงแน่นอนนะครับนี่ เรียกคนสวยครับเอ้ยคนสวยอ่ะ เรียกคนสวยก็ได้ได้คนสวยก็ได้วะนี่เอ้ยโอ้โหนี่ขับรถอะไรวะเนี่ย สุดสวย อ้าว <laughs> สุดสวยครับนี่ <laughs> หล่อที่ โห ชอบไก่แบบผมไหมนี่ เอาผมอ่านไม่ทันเมื่อกี้ว่ามาอะไรอ่ะมันไวมากเลยโอ้โหผมเขาน่าจะอ่านผมไม่ทันเมื่อกี้ แหมย่อไก่ทอด <laughs> เขาว่าเราไก่ทอดอ่ะทุกคนเราต้องปักธงใส่เขาแล้วป่ะนะเราต้องปักธงใส่แล้วป่ะโอ้โหและไอ้นี่มันขับอะไรของมันเนี่ยรถเนี่ยโอ้โหยุ่งจริงๆเป็น แฟนผมไหมนี่เนี่ยเป็นแฟนผมไหมโอ้โหแต่พี่พิมพ์ผิดอ่ะ <laughs> พี่พิมพ์ผิดอ่ะเป็นแฟนผมไหมนี่ หล่อเท่เดี๋ยวทุกคนเราจะปักธงนะโอ้โหบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเอารถคันนี้ออกก่อนนี่ เราเอ้ยอันนี้ขับรถสวยเราไม่ต้องขับอีกนะฮะ เบาฮะแกคือใครก่อน เราชื่อท็อป เราคือ นี่เดี๋ยวเราชื่อท็อปนี่แล้วก็เราคือราชาหล่อเท่นะเดี๋ยวผมจะพิมพ์เป็นราชาหล่อเท่แล้วผมจะปักธงเลยนะ ราชาหล่อเท่นี่นะราชาหล่อเท่ เอ้ยนี่ <laughs> เดี๋ยวเราผมต้องพิมพ์ใหม่ผมต้องพิมพ์ใหม่นี่เอ้ยเดี๋ยวนี่ ราชา นี่เดี๋ยวราชาหล่อเท่ นี่ราชาหล่อเท่ เข้าให้เรียบร้อย <laughs> เราคือราชาหล่อเท่อะ เราไม่มีหัวใจ เดี๋ยวยัดเยียดให้ <laughs> เยียดให้เอาเลยเดี๋ยว เอาผมพิมพ์อะไรผมเนี่ยเดี๋ยว เอาไอ้พิมพ์ไม่ได้อะทุกคน ไอ้ทุกคนผมพิมพ์ไม่ได้อะ <laughs> และไอ้นี่มันขับรถอะไรของมันเนี่ยเดี๋ยวยัดเยียดให้นี่ นายหีรถ <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ยนี่ผู้สาวเอ้ยนี่ อันแน่ <laughs> นี่เดี๋ยวเก๊กท่ามังกรไปก่อนนี่ด้วย หล่อเท่ไหมนี่ถามก่อนหล่อเท่เปล่าหล่อเท่เปล่า <laughs> โอ้ผู้สาว อ้าว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราลองชวนน้องคนเมื่อกี้มาดีกว่านะครับไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่านะครับทุกคนนะครับนะครับเราไปมองเขาในฟรีสไตล์นะเดี๋ยวเราลองชวนเขาเข้ามานะครับผมนี่เลยนะชื่อตาโพนี่นะครับผมนี่นะหล่อเท่เดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยเขาดีกว่านะครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลได้ยินปะ
ได้ยินครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ยิน อ่าชื่อโพนี่ค่ะ
ชื่อว่านี่เหรอเราชื่อเล่นจริงๆเลย
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อพลอยอ๋อพลอยอายุเท่าไหร่ครับ
19ค่ะ
19อ๋อได้อยู่ <laughs> พลอยไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีค่ะ
ใช่เปล่าใช่เปล่าทำไมต้องลากเสียงยาวด้วย
อย่าหาปั่นเด้อ
เอาจริงๆแล้วทำไมต้องลากเสียงยาวอะ
ก็ไม่มีจริงๆอ่ะ
อ้าวเหรอ พี่อายุ20 นะพี่ชื่อท็อปนะ
เออ
แล้วทำไมป่านนี้พอยังไม่นอนอีกครับเนี่ย
ก็ไม่ง่วงค่ะเลยไม่นอน
อ๋อโรงเรียนปิดเหรอ
อ่าโควิดค่ะ
อ๋อเขาเปิดวันไหนอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
อ้าวเหรอตอนนี้ก็คือยังปิดยาวอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้ว
ค่ะ
<laughs> แล้วนี่พลอยอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
ค่ะ อยู่นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์อ๋อใกล้ๆใกล้ๆเลย
ค่ะ
ผมอยู่ ปัตตานีอ่ะใกล้เลยเนี่ยเราเนี่ย
อ๋อค่ะ
หยอกหยอกอยู่กรุงเทพ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะพูดได้แค่นี้เหรอ
<laughs>
เออแล้ว ผมจะจีบพลอยยังไงดีครับเนี่ย
ค่ะ
แบบผมรีบแบบผมอยากได้แบบวันวันเดียวเป็นแฟนกันเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องวันก็ได้ชั่วโมงเดียวเป็นแฟนกันเลยอะไรเงี้ยผมรีบอะ
อ่าแบบไงอะชั่วคราวเหรอ
ไม่ชั่วคราวแต่ว่าค้างคืน นี่หยอกหยอกหยอก หยอกหยอกนี่เดี๋ยวเอาจริงนะเนี่ยชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ตชั่วโมงเนี่ยในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก่อนตี 5ผมต้องเป็นแฟนพลอยให้ได้
อ๋อเหรอ
ใช่ผมจะจีบพลอยให้ติดให้ได้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวนะพลอยพูดได้อยู่แค่นี้เหรอถูกเซตโปรแกรมมาแค่อ๋อกับอ๋อค่ะแค่นี้ใช่ไหมแบบโปรแกรมเนี่ยเซตมาแล้วใช่ไหมอ๋ออ๋อค่ะ ใช่ไหม <laughs> โอโอเค
ค่ะ
อ๋อค่ะก็อ๋อค่ะพลอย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 ปั่นพี่ปะเนี่ย
ค่ะ เฮ้ยไม่ใช่
ใช่ไหมฮะ <laughs> พลอยปั่นพี่เปล่า
ใครอะ
พลอยไง
อยู่ไหนอะ
พี่ไงเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราน่าจะเป็นพรหมลิขิตกันนะ
เอาผมลิขิต
เข้าใจไหม ใช่พรหมลิขิต
ผมลิขิต
พรหมลิขิต พรหมลิขิต ใช่เรานี่เกิดมา คู่กันเลยแบบ บุพเพสันนิวาสแบบเราจู่ๆเข้าไปเจอกันเลยเห็นไหมในฟรีสไตล์นี่เราเจอกันเลยอะครั้งเดียวเราเจอกันเลยเห็นไหมผมลิขิตปะ
อ๋อ
ใช่ครั้งเดียวเรานี่เราเจอกันเลยอ่ะนี่ค่าสินสอดพลอยเท่าไหร่ครับเนี่ย5 ล้านพอไหม
10 บาท
โอ้ใช่เปล่า5 ล้านพอเปล่าเนี่ยค่าสินสอดอะไรเงี้ยเออ
เอ้ยขอ
เดี๋ยวไปขอเลยพวกเนี้ยเออเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ไปขอเลยพี่ไปขอเลยเนี่ยพร้อมเลยพร้อมแบบพร้อมรบกับพ่อเลยเนี่ยตอนเนี้ยพร้อมบวกมาก
อ๋อ
ใช่ไปแบบไปโกงเหล้าเลยอะไรเงี้ยใช่ไปนั่งโกงเหล้าเลย จับเข่าคุยเลยพ่อครับลูกสาวพ่อ นู่นนั่นนี่นะก็ว่าไปอะไรเงี้ย
A few moments later.
เฮ้ยเราเป็นแฟนกันแล้วเราต้องทำบางสิ่งบางอย่างให้เหมือนแฟนก่อนเหรอ
เอาอะไรอะ
ได้เปล่าพี่ขออย่างเดียวเลยเดี๋ยวพี่จะบอกเลิกพลอยทันทีเลย แล้วเรา
โอเคบ๊ายบายโชคดี
ฮะ ใจเย็นดิใจเย็นดิเฮ้ย
บ๊ายบาย
เฮ้ยพี่ขออย่างเดียวแล้วพี่จะบอกเลิกพลอยเลยเดี๋ยวพี่จะแบบ
ว่า
ใจดำเป็นคนใจดำอำมหิตเลยอะ พี่ขออย่างเดียว
ว่า
ได้เปล่า ไม่ยากเลยไม่ได้ขอเป็นแฟนด้วย เพราะตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวได้เปล่าตอบพี่แค่ได้ก็ไม่ได้
ได้
โอเค
หรือเปล่าไม่รู้จริงๆการอยู่
เอา <laughs> จบแล้ว
ไอ้เหี้ยเหมือนกูโดนทำคลิปแกล้งไงไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยไม่ได้โดนไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำคลิป
เออจริงๆเหรอใช่เหรอใช่เหรอไอ้เหี้ยใช่เหรอ
ใช่ใช่จริงจริงใช่
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่
ใช่เหรอ มี
เฮ้ย บอกรักพี่หน่อยได้ไหมครับ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อท็อป
อ๋อ <coughs> รักพี่ท็อปนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
โอเค
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเอาอย่างนี้เลยเหรอยังไม่ทันพร้อมยังไม่ทันเตรียมตัวเลยเดี๋ยวโอ้หน้าแดงหมดแล้ว งั้นพลอย
เอ้า เราเลิกกันเถอะ
เราเลิกกันเถอะ
ฮะ โอเคบ๊ายบายโชคดีค่ะ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่ยื้อเลยเหรอ โอ้จบแล้วเราเลิกกันนะ
ทำไมอ่ะไปไม่ดีตรงไหนหรอ
พี่ พี่ไม่ดีเองอะพลอยอะดีเกินไป
อ๋อเหรอเหตุผลเหตุผลไร้สาระมากเลยนะ
ใช่ อยากรู้ความจริงไหม
ว่า
พี่มีคนใหม่อ่ะพี่ขอโทษ
ใช่สิก็เขาน่ารักกว่าโพนี่นี่พลอยมันไม่น่ารักนี่เออใช่สิใช่สิใช่สิ
ไม่หรอก คนนู้นเขามีหำพลอยไม่มี
อ่านั่นพี่ก็ไปกับเขาเถอะ
พี่ขอโทษนะ
โอเคบ๊ายบาย
<laughs> อะไรวะเนี่ยไม่เหมือนเล่นละคร
3:28 a.m.
คบกันอีกครั้งหนึ่งได้เปล่าครั้งสุดท้ายก่อนจากกัน
โอเคโอเคโพนี่รักพี่ท็อปนะคะ
อุ้ยหล่อเท่จัด โอเคครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเดือดมากนะคลิปของเรานะครับผมก็ถือว่าเราจีบสาวสำเร็จนะฮะแล้วก็เราเจอผู้บ่าวปักธงด้วยนะครับผมนี่ปักธงสวนกันอย่างเท่ผมบอกเลยนะฮะแต่ว่าผมต้องขอโทษเขาด้วยนะที่ไปปั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับก็โอเคนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมถ้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนนะก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะจัดให้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็วันนี้เราไปเจอน้องโพนี่มาบอกเลยว่าน้องน่ารักมากนะครับแล้วก็สำหรับอยากได้วาร์ปน้องใช่ไหมเดี๋ยวขึ้นไปให้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บบ๊ายบายไปละปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บ